ใครนะ มาไลฟ์รัวๆ เคาะใจให้ด้วยใครเนี่ย Triple X กรุณาเปิดเผยตัวตนได้ไหม ใครเอ่ย แต่นานๆเห็นทีนะ เดี๋ยวเคาะใจให้ตัวเองด้วย <laughs> ตอนนี้ยังไม่เข้า stream เลยนะคะ เอ่อ เข้าเกม เกม เกมโหลดอยู่ แต่ฝั่ง TikTok อันนี้เห็นหน้าก่อน ใครเนี่ย Triple X <laughs> อืม มันมีอัปเดตใหม่ของฝั่ง TikTok นะคะ เออ เขามีอะไรอะ มีแชร์ไปที่ Facebook ได้ด้วย อือฮึ วันนี้น่าจะเน็ตโอเคนะ เดี๋ยวเปิดทุกช่องดูก่อนนะคะ ฟ้าร้อง ก่อนหน้าไฟดับ ยังดีที่มาทันนะเนี่ย อ่ะ ทวีต Facebook ทั้งสองช่อง TikTok แล้วก็ บ้านแดงโอเคแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดบ้านแดงก่อน โอ้โห ตายแล้ว ฉันลืม ฉันลืมขึ้นปก อ่ะ เดี๋ยวเปิดกล้องฝั่งตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้สวัสดีอย่างเป็นทางการ อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ SpS Channel ค่ะ สตรีม Call of Duty นะ เออ คอมของเราทำไมมันช้า ขอให้เน็ตผ่านไปด้วยดีนะคะ เพราะว่าสภาพฝนตอนนี้นะ ฝนตกฟ้าร้อง ตามแอปนะคะ ก็เห็นบอกว่า ยี่สิบนาฬิกานะคะ จะมีฝนตก เราก็รอลุ้นอยู่นะ ขออะไรนะ ให้การ live stream ครั้งนี้ราบรื่นนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกนะ เราเปลี่ยนเวลาจาก หกโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ ขยับมาอีก สามสิบ นาทีก็คือ หนึ่งทุ่มจนถึง สามทุ่มค่ะ ไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าไปเนาะ แล้วก็ไม่ ไม่จบดึกด้วยนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบมีความสุขแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองเด้อ วันนี้ค่ะเป็น อี พี ที่ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ไปแล้วนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้จะหยุดที่ อี พี ไหนนะ แคปชั่นวันนี้นะคะ เอามาฝากทุกคน ฝากตัวเองด้วยนะคะ เตือนตัวเองด้วย มีสติกับทุกเรื่อง แล้วมันจะผ่านไปได้ค่ะ อืม ใช่ไหม มีสติแล้วสตางค์จะตามมานะคะ <laughs> แม่นบอ เอารับของรายวันนะคะ ทักได้คุยกันได้ อยากแจมอยากเล่นได้เลย ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอนะคะ จะเล่นเก่งไม่เก่งไม่ใช่ปัญหา อ่า ขอแค่ได้มาร่วมเล่นด้วยกัน แล้วก็เฮฮาปาร์ตี้มาจอยมาหัวเราะด้วยกันเป็นพอค่ะ เพราะว่าปูขอออกตัวเลยนะคะว่าเล่นสนุกเล่นคลายเครียด เล่นแบบสายฮา ไม่ต้องหัวร้อนนะคะ พอเรา stream ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดย้อนหลังกัน อืม แต่ไฟล์ stream อะค่ะมันโด่งไปนำหน้าไปแล้วนะคะ ไอเราแบบต้องว่างจริงๆเนาะถึงจะได้ตัดย้อนหลังกันนะคะ เหตุผลที่ตัดย้อนหลังตอนนี้ยาวเป็นวาเลยนะ ไม่ทัน stream สักทีเพราะว่า เอ่อปูจะดูด้วยว่าแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ละ part ในการ stream นั้น ใครไปใครเข้ามาบ้างนะคะ อ่ามีใครมีตอนอะไรแบบเนี้ยมันมันเป็น memory หรือมันเป็นความทรงจำนะคะที่ที่เราอยากจะเก็บไว้นะคะ เราเลยจึงตัดนั่นแหละ ใครมาก่อนใครมาหลังใครมาเล่นด้วยใครอยู่ได้นานที่สุดเออเล่นแล้วเป็นยังไงโน่นนี่นั่นนะคะ อืมก็ประมาณนั้น เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสี่ช่องทาง หรือห้าอ่ะหนึ่งบ้านแดงนะคะ บ้านแดง บ้านแดง บ้านดำ ผู้ชมตอนนี้เหลือแค่ TikTok นะคะดิฉันมืดแล้ว ไฟดับตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะ stream ได้นะคะ เพราะว่าเน็ตต้องใช้ไฟ เครื่องที่ใช้ stream เนี่ยหมุนติ้วๆไปแล้วนะคะ อ้าย ดับไปแล้วนะครั้งหนึ่งถ้าวันนี้มีปัญหานะคะ อย่าว่ากันนะ อืม เพราะว่าถ้ามันไฟดับนานอย่างนี้นะคะ ก็ ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันก็ต้องปิดปิดทางฝั่ง TikTok ด้วยนะคะ ทุกเครื่องหมุนติ้วๆเลยนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ต เรามีแค่เครื่องหลักเครื่องเดียวนะคะ ของ ที่เราไลฟ์ TikTok อยู่ณขณะนี้นะ <laughs> โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แท็บเล็ตกับมือถือหกเครื่องตอนนี้ แต่ว่าคอมพิวเตอร์ดับไปแล้ว เห็นหน้ากันไหมคะ เห็นไหม <laughs> ถ้าวันนี้มันอุปสรรคมากอะเนาะก็ก็อาจจะไม่ได้ stream ก็ได้นะคะ ว่าแล้วเชียว ทิปเปิลทิปเปิลเอ็กอุตส่าห์แบบถูกใจไลฟ์ให้เนาะ แต่เขาไล่ทางบ้านดำ อ่ะช่องทางที่เราจะดูได้นะคะ ก็มีบ้านดำบ้านแดง บ้านฟ้า บ้านฟ้าก็จะเป็นทั้งเพจทั้งโปรไฟล์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ ดิฉันร้อนค่ะ ร้อน พกพัดลมต้องใช้ไง ไฟดับคา stream เลยอะ โอ้ยมองไม่เห็น <laughs> ฝั่ง TikTok เป็นไงบ้างคะ <laughs> โอ้โอ้โอยโอยโอย โอเคก็คงต้องออกก่อนแล้วกันเนาะมัน ไฟดับนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิด ปิดสัญญาณทุกช่องทางก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องประหยัด save ไฟมือถือไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีเอ่อถ้าไฟมาปุ๊บก็คงจะเข้าเกมเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะตรงนี้ด้วยนะ เสียงข้างนอก ตึงตังตึงตังใหญ่เลย ไปแล้วนะคะ ขอบคุณ Triple X ด้วย